สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับดิฉันนะคะครูภัครรักจำ
ครับผมผมออกิจแอมกิจคิดนอกกรอบครับผม
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราสองคนกันนะคะ ก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่ สี่จุดสองกับหัวข้อที่ว่า
ครับผม Engage Bonus ครับ
ซึ่งเป็นแผนรายได้ข้อที่สอง
ใช่แล้วครับ
ของเรานะคะจากมูมอ
ถูกต้องครับ
ซึ่ง Engage Bonus คืออะไรคะ
จริงๆแล้ว Engage Bonus นะครับเป็นรายได้หลักเลยนะ เป็นรายได้ที่เขาเรียกว่า Passive Income ครับครูภัค เป็นรายได้ที่เกิดจากการที่ทีมงานของเรานะครับ จาก Core Building Bonus นี่แหละนะครับ เข้ามาใช้ชีวิตนะครับ เข้ามาใช้จ่ายผ่านแอป มูมอ แล้วเกิดคะแนนขึ้น
อือฮึ
นะครับคะแนนที่พูดถึงตรงนี้แหละครับ เขาจะเอามาคำนวณใช่ไหมครับครูภัคนะครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ เขาจะเอาออกมาคำนวณโดยโดยที่สืบเนื่องจากข้อ building bonus ใช่ไหมคะ เกิดจากที่เราสร้างทีมจนเขาเห็นเห็นเป็นโอกาส แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมาใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันมูมอนะคะซึ่งสำหรับเงื่อนไขในการที่จะรับรายได้ข้อ
ครับผม ใช่แล้วครับ
Engage Bonus นี่คืออะไรคะ
จริงๆนะครับในเงื่อนไขในการที่เราจะรับรายได้ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครูภัค
อืม
มีเงื่อนไขแค่หนึ่งข้อเขาบอกว่าวันนี้จะเราจะมีรายได้จากข้อ Engage เรานะครับตัวเราจะต้องมีคะแนนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ในทุกๆเดือนที่เราต้องการรายได้ข้อนี้คะแนนส่วนตัวเราครับจากการจับจ่ายใช้สอยนี่แหละนะครับยกตัวอย่างนิดนึงครับครูภัคทำยังไงถึงจะได้คะแนนแบบนี้ครับอืม
ค่ะ คะแนนส่วนตัวนะคะ อืม อ่ายก ง่ายๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างคือเราแค่เปลี่ยนวิถีชีวิต เพราะในแอปพลิเคชันมูมอมีทั้งสินค้าและบริการที่เข้าร่วม
อือฮึ ครับผม
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ที่เราพูดไปในเมื่อ อี พี ที่ก่อน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านส้มตำ ร้านกาแฟอะไรต่างๆร้านล้างรถ
ใช่แล้ว
ล้างสระผม เข้าร่วมได้หมดสมมุติว่าวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
เราไปตอนเช้าเราไปทานกาแฟหนึ่งแก้วอ่ากาแฟหนึ่งแก้วนะคะประมาณ
ครับ อ่ากาแฟหนึ่งแก้วนะครับ
ห้าสิบบาท หกสิบบาทเราได้มาหนึ่ง
ครับผม
เอ็ม พี
อ่าหนึ่ง เอ็ม พี ละ
ตกตอนเที่ยงนะคะเราไปทานข้าว
ตอนเที่ยงครับ ทานข้าวครับ
ทานข้าวนะ อีกหนึ่งจานนะคะ ก็ได้อีกหนึ่งแต้ม
ครับ
ตกเย็นมานะคะ ก็ไปทานข้าวอาจจะมื้อใหญ่หน่อยอาจจะมีน้ำตกซกเล็กขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม อ่า
สองแต้ม
ก็เป็นทั้งหมดในวันนั้นสี่แต้มละ
สี่แต้ม แล้วหนึ่งวันเรามีกี่ เอ้ย หนึ่งเดือนเรามีกี่วันคะ
ก็สามสิบวันถูกไหมครับ
ได้กี่แต้มคะ
สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบ
อืม แค่นั้นเอง
ง่ายมาก
เราก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนแล้ว
ถูกต้องครับ
นี่ยังไม่รวมในส่วนของค่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ
ใช่แล้ว นะครับสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกทิชชู่นะครับเรายังไม่รวมเลย
นะ เดี๋ยวที่บอกแบรนด์ปกติเลย
นะครับ
ไม่ใช่แบรนด์ที่เราไม่รู้จักนะคะอ่า
ใช่แล้วถูกต้องครับ
แค่นี้นะคะ เราก็จะมีคะแนนส่วนตัวครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะคะ
ครับผม
แล้วยิ่งไปกว่ามากไปกว่านั้นคือสมาชิกของเรา
ครับสมาชิกของเราก็สามารถที่จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบแบบเราได้อย่างที่บอกว่ามันเป็นใช่ครับเป็นความเข้าใจของเขาอืม
ใช่เขาเขาเข้าใจแล้วเขา อืมเขาพอเขาเข้าใจปุ๊บ เขาก็จะมาใช้ชีวิตอย่างเรา
ถูกต้องครับ
คราวนี้เขาก็เป็นคนเก่าที่มีการซื้อซ้ำซื้อซ้ำหรือใช้ชีวิตผ่านแอปพลิเคชันมูมอแค่นี้
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ แค่นี้ครับคะแนนก็จะเกิดขึ้น
เราก็จะมีสิทธิ์รับรายได้ข้อ Engage Bonus อืม
เราก็จะมีสิทธิ์รับรายได้ ข้อ Engage Bonus นะครับ
โดย Engage Bonus มีรายได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ Engage Bonus นะครับก็มีรายได้ให้เราทั้งหมดเจ็ดชั้นเหมือนกันนะครูพักเหมือน Building Bonus เลยเพียงแต่
เหมือน Building เลย
ในการให้คะแนนหรือว่าการรับรายได้ของเรานะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกัน
อืมต่างกันหนึ่งข้อชั้นหนึ่งชั้นนี้หนึ่งข้อเดียว
ในชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะครับ ถูกต้องครับใน Engage Bonus นะครับชั้นที่หนึ่งนะครับเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จาก ได้สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
จากของ Building ได้ยี่สิบห้า
อ่าชั้นที่หนึ่งของ Building ได้ยี่สิบห้าถูกไหมครับ
ชั้น Engage ได้สิบหายไปสิบห้า
ครับผมถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวหายไปไหนเดี๋ยวเราแจ้ง
ชั้นที่เหลือสอง สาม สี่ ห้า
เท่ากัน
เปอร์เซ็นต์ที่รับได้เท่ากัน
อ่ารวมเบ็ดเสร็จนะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หายไป
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ซึ่งหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ไปไม่ได้ไปไหนบริษัทจ่ายให้อีกอีกเลเวลหนึ่งสำหรับคนที่มีความขยันหรือมีความสามารถคุณก็เอา
ไม่ได้ไปไหน ครับผมนะครับ ถูกต้อง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไป
ไปด้วยไปด้วยเป็น Engage ระดับสูงเดี๋ยวเราจะคุยกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ใช่นะคะเดี๋ยวคุยต่อนะคะ ซึ่งคราวนี้ในส่วนของเรามีเจ็ดชั้นคราวนี้เรามาดูคุณสมบัติของตัวเองนะคะว่าเราพึงจะได้รับ
อือฮึ กี่ชั้น
กี่ชั้นอันนี้ตำแหน่ง เจ พี เอส พี อี พี จาก Building Bonus
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวแล้วนะคะขอย้ำว่าไม่เกี่ยวคนละข้อนะคะคือคนละส่วนคราวนี้เราจะมาดูตรงไหนคะเราจะดูยังไงว่าเราจะมีคุณสมบัติรับได้กี่ชั้นต้องดูจากตรงไหนคะ
นะครับเพราะว่าแยกคนละข้อแยกคนละข้อไม่เกี่ยวกันถูกต้อง ครับผม คือจริงๆ Engage Bonus เราอยากจะรู้ว่าเราจะมีรายได้ทั้งหมดกี่ชั้นนะครับให้ดูจากการ
อืม
Active คำว่า Active Leg หรือว่า Active สายงานในแต่ละสายของเรานะครับให้ดูว่านะครับทีมงานของเราครูภัคมีการรักษายอดหรือที่เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม คือคนเก่ารักษายอดง่ายๆเลย
อ่าคนเก่ามีการถูกต้องครับมีการซื้อซ้ำหรือว่าการใช้จ่ายนะผ่านแอปโมโมได้หนึ่งร้อยยี่สิบต่อเดือนเนี่ยกี่สาย
คนเก่าซื้อซ้ำ กี่สายอ่า
เออกี่สายถ้ามีหนึ่งสายรับกี่ชั้นครับครูภัค
หนึ่งสายรับสามชั้น
รับสามชั้นสองล่ะ
ก็สามชั้น
อ่าสาม
ก็สามชั้น
อ่าแสดงว่าหนึ่งสองสามรับสามชั้นนะครับถ้าสี่สายปั๊บ
สามชั้นอ่านะคะ รับสี่ชั้น
อ่าห้าก็
ห้าชั้นหกก็หกเจ็ดก็เจ็ดแล้วแปดละคะ
หก เจ็ดแปด ก็เจ็ดเหมือนเดิมถูกไหมเพราะว่าบอกแล้วว่าอ่า
เอ้ยอ่า
Engage Bonus เราก็รับได้แค่เจ็ดชั้นถูกไหมครับอันนี้คือวิธี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วดูวิธีการดูนะคะในการดูว่าอีสายไหน
ที่เราคิด
active ดูยังไงคะอาจารย์
สายไหน Active ดูยังไงนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องของการ Active เนี่ยในเรื่องของการ Active คือทีมงานของเราถูกไหมครับมีการมีการมีการเขาเรียกว่ามีการซื้อ
ซื้อซ้ำคนเก่าคนเก่าซื้ออ่า
อ่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบคนเก่านะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คนเก่า
คนใหม่
คนใหม่ถ้าเราแนะนำเองนับให้ไหม
นับค่ะบริษัทโอ้โหใจดีมากปกติไม่ไม่นับนะปกติไม่นับแต่นี้นับให้นะคะคนใหม่ที่เกิดในเดือนนั้นๆก็สามารถนับเป็นหนึ่งสายที่
เออ นับให้ด้วย อ่า ครับ ถูกต้อง หนึ่ง
active นะคะ
ครับเป็น Active Leg ก็คือเป็น Active เพื่อนับนับชั้นในการรับรายได้เพิ่ม
อ่า ใช่นับคุณสมบัติตัวเองส่วนคนเก่าที่ซื้อซ้ำจำเป็นต้องติดตัวไหมคะ
อ่า ไม่จำเป็น
อ่าคน
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมอ่า
ตรงไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติคนเก่าสายนั้นมีเป็นสิบเราจะนับกี่สายนับกี่คนคะนับนับเป็นกี่สายคะ
สายเดียวสายเดียวนะครับต่อให้มี Active มีการใช้ชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบจากกี่คนก็ตามนะครูภัคก็รับนับเป็นแค่หนึ่งสาย
ค่ะ อ่า
เพราะเราบอกแล้วว่าเป็น Active Leg คือเป็นสายเป็นสายลึกนะครับ
อ่าเป็นสายนะเพราะฉะนั้นนะคะก็วิธีการนับก็ง่ายๆเลยนับคนเก่าที่ทำการซื้อซ้ำสายละหนึ่งคนขั้นต่ำถ้ามากกว่าหนึ่งสายก็นับแค่เอ้ยหนึ่งสายมากกว่าหนึ่งคนก็นับหนึ่งสาย
อือฮึ ครับถูกต้อง ถูกต้องครับ มากกว่าหนึ่งคนก็นับแค่หนึ่งเหมือนเดิมเพราะเป็นสายนับที่เป็นสายไม่ได้นับเป็นคนนะครับ
อ่าโอเคอีกวิธีนึงก็คือคนใหม่ที่เราทำการแนะนำที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับผม อันนี้เราต้องแนะนำเอง
เราต้องแนะนำเองนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสมาชิกชั้นสองชั้นสามไปแนะนำเราไม่นับไม่นับนะคะเพราะฉะนั้น
ไม่นับ ไม่นับนะครับ
คนคนที่คนเก่าต้อง ไม่จำเป็นต้องติดตัว แต่คนใหม่ต้องติดตัว
ครับผม ต้องเป็นคนที่เราแนะนำเองแนะนำเองติดตัวเรา
อ่านะนี่คือคุณสมบัติแค่นี้เองในการนับนะคะตำแหน่งย้ำอีกครั้งตำแหน่งไม่มีผล
ครับผม ถูกต้อง
ในการรับรายได้ข้อ Engage Bonus
ข้อ Engage Bonus นะครับทีนี้วิธีการคำนวณรายได้หลักครูพักเหมือนกับ
อ่า อืม
Building ไหม
เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
ก็คือเอาจำนวนคนในแต่ละชั้นนะครับคูณด้วย
ค่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ
คะแนน
เอ็ม พี คือคะแนนนะคะแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ในชั้นนั้นๆ
ครับอือฮึ
แล้วก็คูณด้วยสี่จุดสามห้า
ใช่แล้วครับ อือฮึ
นะคะซึ่งคะแนนที่เอามาคูณหรือเอามาคิดต้องเป็นคนเก่าเท่านั้นนะคะ ที่ทำการซื้อซ้ำแต่คนใหม่ไม่ไม่เอามาคิดคนใหม่ต้องไปคิดในข้อของ
ครับ ถูกต้อง ไม่ได้คิด
building ข้อใครข้อมัน
Building Bonus ถูกต้องครับ
แต่แค่เอาคนใหม่มานับเป็น active leg เฉยๆ
ถูกต้องครับ
อ่า อันนี้
ก็คือทุกคะแนนของการใช้จ่ายในการซื้อซ้ำในเดือนที่สองของ เจพี
อืม
นะครับของของ Pacer ในเดือนที่สองนะครับตรงนั้นแหละเข้ามาคิดถูกไหมครับถ้าเป็นครั้งแรกก็เข้า
ใช่ค่ะ
Building ไปแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือวิธีการคิดรายได้ในส่วนของอ่า
อืม เนาะ
Engage Bonus ซึ่งมันเป็น
อืม
Passive ที่บอกไป Passive ยังไงอะครูพักมันเป็น
เออ passive ยังไงล่ะคะ
Passive ยังไงครับ
สมมุติสมมุติสมมุติว่าเราทำไปสักระยะหนึ่งเราสร้างระบบไปเรื่อยๆ
อ่า ครับผม
ปรากฏว่าสมาชิกในทีมเราสมาชิกเครือข่ายผู้บริโภคของเรามีเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วเราได้เราเราได้รับรายได้เดือนนั้นเนื่องจากสมาชิกในทีมเราเขาเข้าใจแล้วเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตมาใช้จ่ายผ่านแอปมูมอเราก็จะได้รับสมมุติเราได้รับเดือนละสามแสน
อ่าฮะ ครับผม ครับเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ครับผม ครับผม ครับผม
เดือนละสามแสนแล้ว แล้วคราวนี้
ครับผมคืออย่างอย่างที่บอกที่ครูพักยกตัวอย่างเนาะ
อืม
เรามีทีมงานนะครับทีมงานใช้ชีวิตนี่ผมขอขยายนิดนึงนะครูพักเขาบอกว่าวันนี้ต่อให้ไม่มีแอปมูมอ
อืม อ่าได้ อ่า
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทีมงานยังมีอยู่ไหม
มีอยู่ค่ะ
ก็ยังมีเหมือนเดิมยังต้องกินต้องใช้เหมือนเดิมถูกไหมครูพักอ่าต้องสระผมแต่งหน้าเหมือนเดิมถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับเหมือนกับทีมงานเราทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าจ่ายตรงไหนแล้วคุ้มค่ามากที่สุดเพราะมันจ่ายเท่าเดิมนี่
ต้องสระผมแต่งหน้าทำเล็บเออสารพัดอ่ะ ค่ะ ค่ะ
กินข้าวห้าสิบบาทก็ห้าสิบบาทเท่าเดิมแต่ถ้าจ่ายผ่านแอปมูมอได้คะแนนด้วยถูกไหมครับมันก็เลยทำให้ทุกคนต่างใช้ชีวิตผ่านแอปมูมอนะครับทีนี้บทสรุปเหมือนที่ครูพักบอกเมื่อสักครู่
อ่า ได้แต้มด้วยอ่า ค่ะ อ่า
เรามีทีมงานละแสนคนหมื่นคนก็ว่าไปแล้วมีรายได้จาก
ค่ะ อ่า
Engage เดือนละสามแสนเดือนละสามแสน
อ่าเดือนละสามแสน
ทีนี้บังเอิญว่าเรามีความรู้สึกว่าเออเราเริ่มรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุข
พอละฉัน
อ่าพอละนะครับก็เลยอาจจะไปต่างประเทศแล้วกันชัดเจนดีไปต่างประเทศเลยครับนะครับสักสักปีหนึ่งผมสมมติสักปีหนึ่งนะครับเราไม่ได้ไม่ได้เข้ามาหาคนใหม่เพิ่มเลยนะในมูมอครับแต่ว่าเราก็ยังมีการซื้อผ่านแอปอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบทุกเดือนนะครับ
อ่า อ่า ไปต่างประเทศ อ่าสักปีหนึ่ง อืม ซื้อซื้อผ่านแอปอยู่อ่า อ่าก็ยังรักษายอดของตัวเองอยู่
อ่าแล้วอยากใส่ยอดตัวเองทุกเดือนอยู่นะครับก็เลยก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เดือนละสามแสนเรา
อ่ายังได้อยู่ไหม
ยังได้อยู่ไหมเออตลอดหนึ่งปีที่เราอยู่ต่างประเทศนะ
เออ อ่า อ่า
ยังได้อยู่ไหม
อืม
ถูกไหมครับได้ไหมครับครูครับ
ได้สิคะเพราะว่า
อ้าวทำไมล่ะครับทำไมถึงได้
สมาชิกของเรายังกินยังต้องกินยังต้องใช้ ยังต้องสระผมยังต้องกินข้าวยังต้อง
อ่า ครับ
ทำผมทำเล็บอยู่
ใช่ครับ
เขาก็ใช้จ่ายชีวิตผ่านแอปพลิเคชันมูมอเหมือนเดิม
ถูกต้อง
คะแนนมันก็ขึ้นเขาแล้วก็เราก็เป็นในเรื่องของ
ครับผม
ภายใต้เครือข่ายเราเช่นกันเราก็ยังคงได้รายได้จากข้อ
ถูกต้องครับ
Engage Bonus
ถูกต้องครับ
เขาอยู่ตำแหน่งไหนเรา เราอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ได้เป็นลำดับชั้นที่แอปพลิเคชันมอบให้
ครับผม
นะคะ
นี่คือ passive นะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เราอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับแต่ทีมงานเราเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตของเขาอยู่เหมือนเดิมถูกไหมยังกินยังใช้
อ่า อ่า อ่า
ผ่านแอปหมูมอเพราะว่าเขากินเขาใช้เขาก็ได้ของเขาถูกไหมครับเขาก็ได้ของเขาอยู่แล้วครับแต่บังเอิญว่าเขาเหล่านั้นก็คือเป็นทีมงานเราด้วยนะครับผลก็เลยส่งมาถึงเรานะครับเกิด
ใช่ค่ะ อืม
passive เกิดขึ้น
อ่าเดี๋ยว
เมื่อไหร่มีการใช้จ่ายเราก็มีรายได้ด้วยโอ้ยตรงนี้สุดยอดเลยนะครับครูพัก
อ่า อ่า สุดยอดค่ะเสริมอีกนิดเสริมอีกนิดนึงเดี๋ยวคนจะตกใจว่ารักษาร้อยรักษายอดร้อยยี่สิบ
อ่าฮะ ครับผม
เอ็ม พี มันเป็นเงินกี่บาทตกใจเป็นหมื่นเป็นแสนไหมคะ
อือฮึ ไม่ครับ
เท่าไหร่คะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกมันทำได้สองช่องทางช่องทางที่หนึ่งถ้าเราอยากจะ
อ่า
save จริงๆนะในความหมายเนี่ยเราไปเลือกหมวด
อ่า
เอ็ม พี สูง
อ่า
ใช้เงินประมาณพันเดียว
พันเดียวเอง
พันเดียวครับ
รับรายได้สามแสน
ถูกต้องครับแค่พันเดียวครับ
ว้าวแล้วถ้าเราใช้ชีวิตแบบปกติล่ะคะ
ใช้ชุดปกติก็ประมาณ สองถึงห้าพัน บาทโดยประมาณนะโดยประมาณ
ห้าพันถึงห้าพันสองพันห้าพันแปดพันแล้วแต่นะ
ถูกต้องครับแล้วแต่ครับก็จะสามารถมีรายได้หนึ่งร้อยยี่สิบคำถามมันย้อนกลับมาอ้าวแล้วถ้ารายจ่ายของเราปกติทั่วไปล่ะเดือนหนึ่งเราจ่ายเท่าไหร่โอ้บางท่านก็เป็นหมื่นถูกป่ะแต่ถ้ามาจ่ายผ่านแอป
อืม อ่าใช่
ประมาณ สองพัน ห้าพัน
อ่า
นะครับ แปดพัน ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว
ใช่
ได้ใช้สินค้าบริการเหมือนเดิมด้วย
แปดพันนี้ไม่ใช่เงินก้อนใหม่นะคือเงินก้อนเก่าคุณ
ถูกป่ะ ถูกต้องครับเป็นรายจ่ายเดิมที่เรามีโอ้โหมหาศาลเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันไม่ใช่ภาระเพิ่มเติมแต่มันเป็นภาระเดิมที่เปลี่ยนคุณค่าโอ้โหสุด่ยอดเลยนะนะครับนี่คือ
เออ ใช่ ค่ะ อา โอเค
Engage Bonus
Engage Bonus ซึ่งอันนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีอีกในส่วนของอีก
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นในส่วนของ
ครับผม
Engage ขั้นสูงเดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้าดีกว่า
ครับ ดีกว่าดีกว่านะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ
นะคะ มันแค่นี้ก่อนว่านิดนึง
Engage Bonus
อ่านะคะ
ถูกไหม Engage ระดับสูงเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับ
คลิปหน้ากันนะเพราะว่าค่อนข้างยาวนะเพราะสำหรับตรงนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะบอกเลยอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะเพราะมัน
ใช่แล้ว ครับผม
detail ค่อนข้างเยอะ
จริงๆถ้าอยากจะรู้ Engage High Rank นะครับถามผู้แนะนำก็ได้ถามคนที่ส่งคลิปท่านก็ได้ถ้ารอเราสองคนไม่ไหวถูกไหมฮะเขาจะให้ข้อมูลอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อืม อ่า เออ หรือว่าในส่วนของ Engage Bonus ตรงนี้นะคะถ้าไม่เข้าใจก็ไปถามผู้แนะนำได้อีกเลยเขาจะได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ย Engage Bonus คืออะไรได้มาจากไหนคำนวณยังไงนะคะวันนี้เรามาพูดให้เห็นภาพรวมเฉยๆนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ใช่แล้ว ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องเลยนะครับ ใช่แล้วถูกต้องครับ ครับ ใช่แล้วครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคน
อ่า นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับในเรื่องของ
ครับผม ครับผม
Engage Bonus High Rank นะคะ Engage ระดับสูงอีก
ครับผม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนแล้วใครจะได้รับมันไป
ครับผม ถูกต้องครับครับผม
โอเคไหมคะ โอเคค่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ